นี่ทุกคนเขาเจอแม่จันได้ทุกคน
แม่มาใส่บาตร
แม่จัน นี่ทุกคนเขาก็มาเจอแม่ลาแล้วก็น้องต้าแล้วก็น้องน็อตเนาะ สบายดีเอ้ยรถ เอ้ยรถบ่บ่ได้ยินเลยเนาะ
สบายดีทุกคน
เจอเอ้ยงูขำอีกเนาะทุกคน
สบายดีพาใส่บาตรเนาะ
สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆนี้กับบรรยากาศแบบนี้ <laughs> ไม่เห็นหมอกเลย <laughs> เอาทุกคนมื้อนี้บอมก็แต่งตัวงามเนาะมื้อนี้บ่มีอยู่เด้อมื้อนี้นะเพราะว่าบอมไปคนเดียวเนาะ ทุกคนฮู้บอกว่ามื้อนี้บอมแต่งตัวงามสิไปใส่นี่ <laughs> มื้อนี้บอมสิไปเอาบุญเนาะทุกคนมื้อนี้มื้อนี้บอมสิไปเอาบุญ เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาเป็นบุญบ้านของเฮาแล้วเฮาจะได้ไปตักบาตรตักบาตรอ่ารวมบ้านรวมหมู่บ้าน และบ้านใดมามามาตักบาตรอยู่บ้านเฮาก็ได้เนาะบ่เป็นหยัง มื้อนี้ มื้อนี้บอมสิ พาทุกคนไปเอาบุญนำกัน แล้วก็ น้องยู่บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าน้องยู่น้องยู่อ่าบ่สบายปานใดแล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปมื้อนี้บอมสิพาทุกคนไปเอาบุญ ไปเอาอยู่เอาไปเอาบุญอยู่วัด แล้วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาเบิ่งว่าบอมสิเอาหยังไปแด่และอุปกรณ์ของอันการไปวัดสิแม่นหยังแด่เนาะทุกคนเตรียมเตรียมเบิ่งกันเลย เดี๋ยวบอมก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอุปกรณ์กันเนาะตอนนี้ แล้วเฮาสิพาแล้วบัดนั้นเฮาสิพากันไปวัด ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดแล้วก็ ไปตักบาตรนำกันเอาบุญมานำกันเลยเนาะทุกคนไปเบิ่งกันเลย นี่เนาะนี่ก็คืออุปกรณ์ของเฮานี่คือเงินใบละพันกีบเฮาจะเฮ็ดแบบนี้ใส่ไปปอนบาทนี่ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปวัดกันเลยใส่ถุงยางก่อนยางมันเหีย <laughs> ไปแตกอีแม่ไปแตกเงินน้อยมาเมื่อวานนี้เนาะอีเพิ่นสิใส่บาตรเพิ่นต้องเอาเงินน้อยใส่แล้วก็มีอุ๊ยอันนี้บ่แม่นอันนี้นะแล้วก็มีนี่ขนม นี่เป็นขนม แล้วก็เป็นน้ำนี้ แล้วก็โถ <laughs> อีกที่สำคัญอย่าลืมน้ำยาด นี่น้ำยาดของเฮา นี่เดี๋ยวเราจะจัด เดี๋ยว เออ ลืมที่สำคัญก็ลืมข้าวต้มของเฮาอีก เดี๋ยวเราจะจัดใส่อันนี้กันเลยแล้วเราไปสิพากันไปไปวัด
ทายน้ำมาไว้กินได้ไหม เห็นไหม
เอ้าเดี๋ยวเอา
เอาน้ำก็ละว่าอันโอดฮัลโหล
เดี๋ยวเราไปพบกันอยู่วัดเลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนตอนเราจะไปนี่เราจะไปกับคุณแม่สบายดีไหม
สบายดีทุกทุกคนมื้อนี้แม่อำพรจิไปเอาบุญก่อน บุญจะได้หลายๆมื้อนี้น่ะ
แต่งตัวงามขนาดเลยอีแม่วันนี้นะ ไปเดี๋ยวเราก็จะพากันไปนี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดอ่าวัดแล้วเนาะทุกคน โมาไม่ทันเท่าไหร่
โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา
นั่งสิเลย
มิ
นั่งสิเลย
น้องกินคือหนัง
อิมินาสักกะเล นะ
นั่ง
ตังสังฆังอภิปุตยา มา สุปฏิปันโน
นี่นะทุกคนตอนนี้เขาก็แล้วแล้วเนาะ
อา ปิตายโย อัญชลิกัลลานิโย นุต
จะเป็นรอบๆเนาะแต่ตอนนี้เขายังบ่รู้ว่าไผมานำแด่
กัสสะเต สังฆังสีตัง พลนังกัมสา มิอุกาสา
อันนี้จะเป็นบ้านสวรรค์เด้อ
ปังเอเจติยังตาภังตาทิยา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิโพธิยันติตัสมาสิลังวิโส ทาเย
ตอนนี้เรากำลังที่ไปใส่บาตรเนาะทุกคน นี่ก็คือบาตรบาตรของน้องบอมขันของน้องบอมจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือของอีแม่จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ จังน้อยจังไปใส่ป่ะแม่ ก็สิประมาณวุ่นๆแบบนี้เนาะทุกคนเพราะว่าบ่แม่นบุญใหญ่เป็นเพราะว่าเป็นสูตรบ้านเขาเจ้าก็เลยว่ามามาวัดหลายแบบนี้ นี่ทุกคนเขาเจอแม่จันได้ทุกคน
แม่มาใส่บาตร
แม่จันก็มาใส่บาตรเอาบุญเนาะทุกคน
ใส่บาตร
แล้วลูกคำก็มาวะ
นี่
ลูกก็มา
ลูกก็มานั่งเรียนนี่คนข้าแม่ออกมาก่อน
เดี๋ยวก็สิตักบาตรก่อนนะทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศตักบาตรให้เบิ่งก็สิ บรรยากาศอ้อมๆก็สิประมาณนี้เขาเจ้าจะให้ผู้ชายตักก่อนเนาะแล้วผู้หญิงจะตามหลัง จะอ้อมๆประมาณนี้
ตังยาวานิพานังสาลานัง
นี่ทุกคนเราก็มาเจอแม่ลาแล้วก็น้องต้าแล้วก็น้องน็อตเนาะ มาใส่บาตรเอาบุญมากันเกือบหมดโรงพยาบาลเลยนี่
เจอคนกลาง
น้องต้า ยับออกเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอหลายคนขนาดรวมสบายดีเอ้ยรถ <laughs> เอ้ยรถบ่บ่ได้ยินเลยเนาะ
อาทิตังปุเรต
เกือบเห็นหมดทุกคนเลยเกือบรวมตัวกันอยู่วัดนี่เนาะยูทูบเบอร์ก็ได้
ตังโพ
มาเซมาผู้เดียวอ่ะ
ตามัง
มาอีแม่
บอมได้มา
อยู่บอมและมานี่นะ
อาลังกยา
เจอกันอยู่วัดเลย
โหติยา
ไปเซตอมาเนี่ย
ยังมิลลี่บ่ได้มาวะ
บ่มาเอาแมนยู
มิลลี่บ่ได้ไปซื้อฮับแขกมือมือ <laughs> ไม่ได้เฮ็ดว่ะ
โห เห
เออ
ตยาโตอาทิ
เจอเอิญอูขำอีกเนาะทุกคน
สบายดี
ปะ
ทาใส่บาทเนาะทาให้แม่จันใส่แล้วก่อนยังใส่
อาปิเต
อันนั้นอยู่ประมา
ตา
บ่บ่สบาย
เออเป็นเด้อ
อาปะโต
เออเออ
ตังเอ
เป็นเป็นอันนั้นนะเป็นอันนั้นนะ
เออ
มาจังโมง อ๋อจังโมง
อา
สองเสี่ยวคนลมกัน <laughs> เดินทุลุทุลัง
ติตังสุขัง โหตัง
เออได้ ดอกไม้ก็เจอหันละบ่
ของกล้วย กล้วยที่ของตัวใหญ่โต บางคนมองเอาเป็นสภา ที่ว่า ออกตัวญาติโยม ลูกหลาน บางคนก็บ่ได้เข้าใจ ถ้าเพิ่นใช้เฮ็ดงาน ใช้จากเล่นเสีย ลูกใช้เฮ็ดงาน ใช้จากเล่น ส่วนหลายเขาก็เบิ่งต่อเทียน
เอาสาวๆใส่บาตรจากบาตรดู
เทียนให้ใช้บูชาพระธรรม พระธรรมมันเป็นส่องแสงส่องสว่าง
โอ้มื้อนี้ไอ้ปอมก็มาโอ้ไอ้ปอมมางามเป็นพิเศษมื้อนี้นะ
ส่องสว่างใจ
โอ้ เอา
เพิ่นให้ใช้สองเล่ม พอพระธรรมคือส่อง
ว่า
มีโลกิยะ
เราสู้ไล่ก็เราลุ่มหน่อยนึง
บางครั้งเพิ่นจะให้ใช้สองเล่ม ใช้เล่มเดียวก็คือเอพายาสาเปเตอันตรายา เอเตโอปาทาวาสาเปเตทุนนิมิตาสาเปเตอาวามัง เอทุ ให้ทูปที่เพิ่นเพิ่นมาใช้บูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้ว ได้มาสามจำพวก ปัญญาธิกา สัทธาธิกาวิริยาธิกา ที่ล่วงไปแล้ว พระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วในอดีต พอเอามาคิดไล่
ตอนนี้น้องบอมก็พวมเสวัด
ในการที่ได้เข้ามากับการที่เอาไป ถ้าปกคุ้มค่าหรือบ่ได้ ปัจจุบันนี้ไฟฟ้ามันแจ้งตลอดทำไมมืดก็ใช้ไฟขึ้น ถ้ามันสะดวกก็ได้
นั่นแหละไอ้บอกชื่อดีๆตัวเดิม
แต่ว่าให้ใต้ติดใส่ขาเข้า เพื่อว่า
แล้วตัวนั้นเลยสินะ
หลังถ้าน้ำดื่ม
ฮะ
หลัง ติดเข้าที่มันปลอดภัย
แล้วตัวอันฟอดอีกฟอดหนึ่งเลยสิ
แล้วก็อยากให้เฮ็ดแบบว่าเอาไปปักแต่ของกิน
ฟอดตัวนี้
แล้วส่วนหลายเพื่อความมักง่าย คนเขาปากเขามัก
เจ้าเจ้ารัฐบาลตี
เออ
นี่นะตัวนี้กับตัวนี้อันนึงมาดิ
โอ้ได้เคารพ ถ้ามันยากก็ได้ ได้แต่ที่ไทย มันสะดวกได้ก็ได้ แต่ว่าให้พากันเข้าใจเรื่องนี้เรื่องของ
โอ้แก้ว
ประเพณี ถ้าเราบ่ศึกษา เอาปฏิบัติตามตามกันมาบางเรื่องมันก็ผิด เอาผิดพลาดมันก็หลาย แล้วการถวาย มันจะเป็นถวายพาเข้าก็ถวายกองถวายต้นกระเพื่อ โอนไปโอนเข้าไปไกล ให้ได้จับ ที่จริงแล้ว มันก็เป็นประโยชน์ ถ้าว่าเขาเลี้ยวเห็น
นี่ทุกคนตอนนี้เรามาเจอน้องหนิง
คือกับพ่อ ถวายหลายก็ได้
หนิง กับน้องใต้เนาะก็มาคือกันนี
เอออยู่วัด เขาเอารถไป่ต้อนเอาเขาบอกเอาค่ารถ
รักแล้วเหรอวะ
ไอ้ที่แต่ว่าเราปูเสื้อคนนะ มันเป็นเทศอีก
เราผิดเราผิดตอนนี้เราก็ไปป้อนบาทมาแล้วเนาะ
เออเป็นปากเป็นเอ่ยว่า
แล้วเดี๋ยวเราสิมานั่งถ้าอัน
เว้าเหงาไหลเป็นครูบาอาจารย์เพื่อจะ
มา
เมื่อยเนาะ
มาถวายพระเนาะ แล้วเราก็สิพากัน
สาธุนะโมตัสสะ
อันหยัง
ภะคะวะโต
เป็นจังได
อะระหะโต
ญาติน้ำลง
สัมมา
แล้วเราก็สิพากันญาติน้ำเนาะ
สัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเบิ่งสิพาเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงอีก
นะโมตัสสะ อะระหะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ อิทิปตานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆะทิฆารตัง นิกาปะลุขัง อปะสัมปะทัง อุปสัมปะทัง นิยาเทมะ ตาติยัมปิ อิมัสสมิง อาราเมอิมา อัฏฐบริขาร จิวรานิ สัพพะลุขัง อุปสัมปทัง นิยาเทมะ สาธุ สาธุ อานุโมทา มิอาโจตวางว่าเด้อพวกลูกหลาน เอเตสัพพพุทธานังอังกัปปะโต ปะโม ทังเจสุนังอาตัง คาลังสุปาภาสังโส ติตังสุขโนสุโมโหโต จาสุจิทังพรหมจาริ กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทัง
ทุกคนเมื่อกี้ตอนเฮาหยาดน้ำเฮาไปได้ถ่ายเนาะเฮามาถ่ายตอนเฮามาหยาดใส่อ่ะต้นไม้นี่เลย ทุกคนตอนนี้กำลังสิพากันเมือเนาะทุกคน
ใส่บาตรแล้วแล้ว
ว่าให้เราเอาเมื่อพร้อมก็ได้เด้อ เอาไว้นี่มันก็ที่
ไปลิ้นยี่สิเดี๋ยวมื้อนี้เออค่ะ
ไม่ได้ไปเลย
บอกตัวบอกพ่อ
ไปกินข้าวปุ้นที่เฮือนเฮาเด้อ
ไปเด้อไปอันนั้นก่อนเบอร์เงินไปเปลี่ยนเครื่องไปซักเครื่องก่อน
เออ
ไปซักเครื่องก่อน
บ๊ายบายเฮาก็สิเมือละนี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ตักบาตรแล้วแล้วเนาะทุกคนเฮากำลังสิเมือแล้วเฮาสิเอาเอาบุญไปต้อนน้องอยู่กับอีพ่อแล้วก็ไอพีนำ
บุญนับไปหลาย
แม่ตอนนี้เฮาก็สิกลับแล้วตอนนี้
ๆตอนนี้ก็กลับเมื่อ
ก่อนบาตรใส่บาตรอย่างแล้วเรียบร้อยละ กลับเลยเอาบุญไปต้อนน้องอยู่ก่อน
ตอน กลับเมื่อเฮือนพุ่นแล้ว
อีแม่เอาไป
ไปตอนน้องอยู่น้องบอก
น้องน้องบอกมา
น้องบอมมาเอาบุญไปตอนน้องอยู่อายกับพ่อ น้องบอมกับแม่เอามาเอาบุญไปห้าม
ไปเมื่อบัดนี้นะห้ามือนี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาเอาบุญมาให้น้องอยู่เนาะ <laughs> อิ่มใจบ่
อิ่ม
อิ่มบุญไอ้บ่อิ่มใจ <laughs> อิ่มบุญบ่
อิ่ม เพราะว่าน้องอยู่อยู่เหือนกับน้องอยู่หันอิ่มบุญทั้งอิ่มเมื่อยเด้ <laughs> หาแต่แล้วเวียกเลยคนตอนนี้ยังไม่ได้ล้างฮอดนาเลย
อ่ะเฮาก็สิฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องบอมกับน้องยูเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้บอมกับยูให้คลิปต่อไปมื้อนี้มื้อนี้
เอา เอาบุญมาให้ เอฟ ซี หรือวะ
เออเอามาเอามาเพื่อแล้ว เอามาเพื่อหลายละแจกกระจายทุกคนเลย
จะให้ทุกคนไปเลยเด้อ
อนุโมทนาบุญสาธุ <laughs> อันเฮาก็ไปเจอหลายคนเนาะเกือบว่าทั่วทุกคนเลย แต่ขาดแต่ผู้หนึ่งก็คือน้องมิลลี่นั่นเอง น้องลี่สาวลาวลองสารขาดแต่น้องลี่กะผู้นั้นคันก็ไปเมดเอ้ยรถอันนี้อีหยังอันนี้เห็นเมดเลย น้องนิงอันเดอน้องรุนอันเดอน้องอันเดอเห็นเมดแต่บ่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายแต่บางคนเท่านั้นเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็บ่ทันให้เฮาถ่ายคือกัน แล้วก็ฝากทุกคนเด้อบ๊ายบาย